โดนแล้วทุกคน โอ้โห อันนี้คือปลาหลดนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ดึงขึ้นแล้วทุกคนได้แล้วนะครับเนี่ย ตัวใหญ่ไหมครับเนี่ย สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับทุกคน เราก็จะพา เพื่อนๆมา ตกปลาตกเบ็ดกันนะทุกคน เราจะดำเบ็ด ในเม่น้ำนะทุกคน อันนี้คือเบ็ดของเราทุกคน เห็นไหมครับ อันนี้คือเบ็ดของเรานะครับแล้วก็อันนี้คือไส้เดือนนะครับ อันนี้คือเบ็ดที่เรา ใส่เหยื่อไว้เสร็จแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปดักแถวๆในเม่น้ำนะทุกคน แถวนี้ก็น่าจะมีปลาเยอะอยู่ทุกคน เราจะเดี๋ยวเราจะเสียบเหยื่อก่อนนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็จะทำการ เสียบเบ็ดกันแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็ตะวันตกดินพอดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เสียบเบ็ดไปแล้วทุกคน เดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างตรงนู้นนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ นี่นะทุกคนสามตัวแล้วนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราก็จะ ไปเสียบข้างหน้ากันต่อนะครับ นะครับ นี่นะทุกคน เสร็จเดี๋ยวเราก็จะขึ้นบ้านกันแล้วทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเราก็จะ ขึ้นบ้านก่อนทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะประมาณหกโมงเช้าทุกคน เราก็ค่อยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงประมาณตอนเช้าประมาณสักเจ็ดโมงเช้าหรือว่าหกโมงเช้าทุกคน พรุ่งนี้เช้าก็ค่อยเจอกันใหม่นะทุกคน ไป โอเคทุกคนสวัสดีนะครับสวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนตอนนี้เราก็ลงมาที่แม่น้ำแล้วนะครับเราก็จะไปดูเบ็ดที่เราดักไว้เมื่อคืนนะทุกคน ตอนนี้ก็ ตอนเช้านะครับฝนก็ตกด้วยนะทุกคนตอนนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูเบ็ดที่เราดักไว้เมื่อคืนนะครับเนี่ยสักพักหนึ่งน้ำก็จะท่วมแล้วนะทุกคนเราก็ต้องรีบรีบแบบว่าดึงเบ็ดขึ้นมาจากน้ำก่อนนะครับ โอ้โหทุกคน ไม่มีนะครับ โอ้โห คือว่าตอนนี้อากาศหนาวมากนะครับทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะลงไปดูข้างล่างต่อนะครับ ก็ โอเค โอ้ โอ้โห มันยังไม่โดนเลยนะครับทุกคน น่าจะโดนปลานะครับเนี่ย โอ้โห เนี่ย ดูจากวิธีการ นี้เราก็รู้แล้วนะครับว่า มันโดนนะทุกคนปลาหลกนะครับ น่าจะโดนตั้งแต่เมื่อคืนนะทุกคน ตอนนี้มันตายแล้วนะครับ โอ้อันนี้คือซูโรนะทุกคนไม่โดน โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้าต่อนะครับ ตัวเท่านี้ทุกคน โอเค นี่นะครับตอนนี้เราก็ดึงขึ้นแล้วทุกคนได้แล้วนะครับเนี่ย บวกกับปลางูเอ้ยปลาหลกก็ไม่เท่าไหร่นะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา จะไปดูข้างหน้าต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ตรงนี้นะครับ โอ้ ดูแล้วทุกคนน่าจะโดนนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ เราก็ค่อยขึ้นค่อยๆดึงขึ้นมาโอ้ใหญ่มากนะครับเนี่ย โอ้ทุกคนโดนแล้วทุกคน โอ้โห อันนี้คือปลาหลดนะครับ ตัวไม่มันก็ไม่ได้ค่อยใหญ่เท่าไหร่ทุกคน ถ้าเมื่อวานที่ผมได้เนี่ยมันใหญ่กว่านี้นะครับเนี่ยตอนนี้เราก็ได้ประมาณสามตัวแล้วนะครับเนี่ย เราก็ได้ประมาณสามตัวนะครับวันนี้เนี่ย ถือว่าใหญ่มากนะครับ เนี่ย อันนี้คือตัวผู้กับตัวเมียนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้คือตัวตัวผู้กับตัวเมีย แต่เราไม่รู้ว่าตัว มันมีกี่ตัวนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะข้ามไปฝั่งนู้นแล้วนะครับ เราก็จะกลับบ้านกันแล้วตอนนี้น่าจะประมาณเจ็ดโมงแล้วนะครับทุกคน โอเควันนี้ฝนน่าจะตกประมาณ ทั้งวันเลยนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไป เจอกันใหม่นะครับโอเคสวัสดีครับ